อุ้ยสวัสดีจ้าวันนี้มาเยี่ยมญาติอีกแล้วจ้ามาเยี่ยมญาติในป่าอีกแล้วจ้าทางเข้าก็เป็นแบบนี้นะคะจ๋าเรากำลังเขากำลังจะมาผ่าฟืนให้เก็บนะเราก็เลยอยากจะดูว่าเขาทำแบบไหนนะเดี๋ยวเรารอดูนะว่าเขาจะทำกันแบบไหนอ่าโอ้ <laughs> อืมแล้วเขาก็เอาเข้าเครื่องนะอืมเอาเข้าเครื่องนายยอคานินแต่
Jo, du kan.
นายฮะโอ้โอ้ทำอย่างนี้เลยค่ะโอ้ my god นี่
My God.
หืมโอ้ผ่าอย่างนี้นี่เองเราก็นึกว่าใช้มีดผ่าเนาะ
Jag fick ju tre stycken
อืม
förra stycken. Men det var ju det var rent av nu, det var ju tre direkt.
อื ม
Jag räknar tassarna med.
อืมเอ็นทีอืม
Din tur.
<laughs> อันนี้อันนี้เอาเล็กกว่ากว่าเดิมนะคะว่าเอ็นแม่
Du kan. Jag filmar. Jag filmar.
ไหน
Jo.
มอยคลิป
Här. En plus en.
You can do
Jo.
จะให้เราทำเราก็กลัวเนาะเออโอ้อือหือเลิศ <laughs> เออเอาเล็กกว่านี้อีกเออชิ้นเล็กกว่านี้เออ
Ja. Ja, det är
อืมอันนี้ผ่าเป็นชิ้นเล็กอีกเห็นไหม
Det är fin.
เราก็นึกว่าเขาใช้ใช้แบบเหมือนบ้านเราเนาะทำอย่างนี้นี่เองนี่ก็ได้ฟืนมาเยอะแยะเห็นไหมคะอืม
Tog upp
อืม ว้าว
laddningen.
เปิด เปิดให้เราดูแล้วว่าข้างในมีอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดู รถคันแรก Första Första bil
First car. Ja.
Ja, inte den, men likadan.
Same.
อืม รถคันแรกของเขานะคะ ดูเขา เก็บไว้อะ
Farsan som
How many old?
eh, sextiotre.
Sixty-three อ่ะ โอ้
Eller han är
รถคันนี้
Från nineteen sixty-three.
års, årsmodell.
อ๋อ ตั้งแต่ปีพศหกสิบสาม
sixty year next year.
Six อ๋อ
Stod i motorn och tog ihop i vintras.
โอ้ ห้าสิบเก้าปีเนี่ย
Jag har inte fått ut det nu.
Femtionio อืม
Men vad är det för sort Ford? En Ford eller?
เก็บไว้
Det här är en
ดู
Puch femtiosju vanlig.
ดูเลขสวยนะคะพี่น้อง
Sån här jäkel, det var
ซื้อเลยงวดนี้
de är galna såna här.
Oj.
สี่เจ็ดเก้าเนี่ยสวยมาก เลย
Jag har ju unga kört sönder. Så det, nej.
อายุห้าสิบเก้าปี ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าปี อือหือ รถคันแรกของนาง
Men tanken, är den i ramen eller?
Nej, det, den ligger nog på vinden tror jag.
เราก็นึกว่าข้างในมีอะไร
Ja.
เขาก็เลยเปิดให้ดู รถคันแรกของฉันนะคะ
Det, det låg, fast det låg en till där uppe så jag.
Mm.
อืม
Jag hämtade en i Valdemarsvik en gång.
Jättefin สวยมากครับ พี่น้อง เขาเป็นช่างเนาะ เขาก็เก็บไว้ นี่ค่ะ เขาก็จะเอามาใส่เตา เพื่อจะที่จะเอาความอบอุ่นออกมานะคะ เตาอยู่ในบ้านแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากฟืนที่เราผ่ามานี่เองนะจ๊ะ สวยเลยเห็นไหม เตาโบราณโบราณเขาอะ เตาเขานานแล้วเนาะ สวยมากเลยอะค่ะ เนี่ยห้องนั่งเล่นเขา นี่ค่ะ สวยงามไหมจ๊ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องครัวนะคะ
Ja, men eh,
อันนี้เตานี้ก็จะเอาไว้
Jag sitter i bil vet jag.
ทำกับข้าวชั้นบนนี้นะคะ
Skruvar på det.
ตรงนี้เขาจะหุงข้าวได้นะคะ
Jag vet inte jävla, det var ju Maja med.
อาหาร ได้ เป็นเตาโบราณมากๆนะคะ
Den här jävla släkt.
เนี่ยค่ะ
Maja säger.
นี่ พี่น้องก็นั่งคุยกันเหมือนเดิมค่ะ นั่งผิงไฟในห้องครัวนะจ๊ะ
Ja, det var inte bara en gång, det var ju flera gånger. Fan. Och livvakten, den där jävla var pengar och
Ja.
den hade väl något kutt slut med.
Det var något skumt där.
Ja.
Jag kommer aldrig, jag, jag kommer aldrig.
กอดอกคุยกันจ้า
Nu var ni gifta. Jag vet inte.
Ja.
Och den andra, hon som är, vad heter hon? Hon har ju varit trasslat med den här lille gubben i.
Magdalena Andersson.
Nej, jag tänker i regeringen, för, för, förra regeringen eller? Vad heter det? Någon namn jag tror
Mm.
den lilla gubben som har varit på sig, han som var in, inte G H minister var den lilla flinka.